สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูระบบน้ำนะครับ ที่เพิ่งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลายปลายน้ำนะครับ ท่อเมนที่อยู่ไกลที่สุดจาก ตัวปั๊มก็จะประมาณ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเมตรได้นะครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบเมตร อันนี้ก็ดูการไหลของน้ำนะครับ อันนี้ก็จะทดมาเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็จะมาออก ออกเป็น หกหุนนะครับ ก็คือท่อประปาบ้านเราทั่วไปนะครับ จากจากจุดนี้ไปนะครับ ท่อที่ปล่อยระบายออกในระดับนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพากลับไปดูที่ ที่ปั๊มนะครับ ว่าติดตั้งไว้ยังไงนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสวนมะนาวนะครับ อันนี้ก็จะทำท่อแยกให้น้ำไปออกนู่นนะครับ ตรงที่ กลางกลางต้นมะนาวนะครับ เพื่อจะให้น้ำได้กระจายไปได้ทั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกจุดแรกที่น้ำออกนะครับ อันนี้ดู ลูกมะนาวนะครับกำลัง กำลังโตนะครับ ดกดีมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดแยกนะครับ จุดแยกสามแยกที่จะมาจาก มาจากปั๊มนะครับ ที่เดินเข้ามาในสวนหลังบ้านนะครับเดี๋ยวจะลองเดินเดินตามไปดูนะครับโอ้ยสะดุด เดินตามไปดู อันนี้เดินเป็นท่อสองสองนิ้วนะครับ เดินเป็นท่อสองนิ้วเอ่อตรงนี้ก็จะเป็น แอร์แวะนะครับ แอร์แวะแอร์แวะนี่ภาษาผมจริงๆเขาเรียกแอร์แวร์นะครับ แอร์แวร์มีน้ำซึมออกมานิดหน่อยนะครับ แอร์แวร์พอดีจุดจุดนี้เป็นจุดที่ข้ามถนนนะครับ ผมก็เลยทำเป็น เอ่อถ้าเราใส่ข้องอลงไปเฉยๆเนี่ยก็ เขาเรียกว่ามันก็สิ้นเปลืองไปเปล่าๆก็เลยทำเป็นแอร์แวะนะครับแอร์แวร์เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันในการส่งน้ำไปยังจุดที่ เราดูน้ำไหลออกเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นจุดปล่อยน้ำนะครับ มองไปก็จะมีแอร์แวะนะครับโอ้ยแอร์แวะอีกแล้วแอร์แวร์นะครับแอร์แวร์ส่ง ส่งกำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะลอง ทดลองเปิดจุดนี้ให้ดูนะครับ ท่อเราจะมาสองนิ้วนะครับ มาสองนิ้วแล้วก็ทดออกมาเป็น นิ้วครึ่งนะครับ พอมาเป็นนิ้วครึ่งเนี่ย ตรงท่อรถเหลือนิ้วเดียวนะครับ ลดลงอีก เพราะว่าเวลาต่อ สายสายยางเนี่ยนะครับ ก็จะได้ แรงๆหน่อยนะครับ ดู การไหลของน้ำนะครับ แรงแรงดีมากนะครับ ก็ เป็นเพราะว่า แอร์แวร์นั่นแหละครับ เป็นตัว ดันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่จุดส่งน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเชื่อมนะครับ สะพานสะพานเดิน ลงมานะครับ เอ่อตรงนี้ตรงนี้ก็ เป็น สายยางนะครับสายยางเปิดไว้เพราะว่า เปิดไว้เพราะว่าต้องต้องระบายน้ำนะครับต้องระบายน้ำถ้าถ้าปิดไว้หมดเลยเนี่ย ไปทางไหนเอ่ย ถ้าปิดไว้หมดเลยเนี่ยนะครับ น้ำจะ เรียกอะไรแรงดันจะมากเกินไปนะครับจะทำให้ท่อหลุด ท่อที่เราติดไว้ก็จะหลุดนะครับ ลากใส่ต้นไม้ไว้หน่อย ให้ชุ่มฉ่ำกันไป จุดจุดจุดนี้จะเป็น สามทางนะครับ เป็นสี่สี่ทางนะครับ มีวาล์วปิด เปิดไว้ทั้งหมดนะครับ ต้องเปิดไว้ สองข้างเสมอนะครับไม่งั้น ท่อระเบิดนะครับเพราะว่า เราเราไม่ได้ติดกาวนะครับเป็นแค่เอาสวมไว้เฉยๆเพราะว่า เผื่ออนาคตที่ต้องย้ายหรือว่าต้องซ่อมแซมนะครับหรือว่าน้ำท่วมก็จะต้องเก็บ อันนี้ก็จะเป็น แอร์แวร์ แอร์แวร์จุดแรกนะครับ ที่รับมาจาก ปั๊มน้ำนะครับแอร์แวร์จุดแรก แต่ก่อนเนี่ยเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับขึ้นมาเนี่ยก็ พอดีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับเครื่องปั๊มสูบน้ำใหม่ก็เลย เปลี่ยนเป็นสองนิ้วนะครับแล้วก็ใช้ ใช้ท่อ ท่ออ่อนสูบน้ำนะครับขนาดยาวนะครับไหล เนี่ยคดโค้งนะดูคดโค้ง โค้งไปตามที่ ลาดนะครับ เพื่อทด ทดแรงเขาเรียกอะไรนะทดแรง ทดแรงดันนะครับ ถ้าดันขึ้นตรงๆเลยเนี่ยมันก็จะ หนักเครื่องนะ หนักเครื่องทีแรกว่าจะเอาท่อ พี วี ซี นะแต่ว่า เออ มันก็จะหนักเครื่องนะครับก็เลย เปลี่ยนใจมาซื้อเป็น ท่ออ่อนนะครับอันนี้ก็จะเข้ามาที่ ปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปั๊มนะครับ เดี๋ยวอันนี้ กำลังเตรียมตัวทำ หลังคานะฮะหลังคา แช่งแช่ง เป็นปั๊ม เวทนะครับของเวท ขนาดสองนิ้ว เข้าออกสองนิ้วนะครับ มี น้ำหยดนิดหน่อยนะครับ เสียงเงียบดี อันนี้ก็จะเป็นสี่สิบห้านะครับจริงๆแล้วตามหลักเขาแล้วเขาบอกว่า เอ่อต้องตรงลงไปเลยนะครับตรงลงไปแต่เผอิญว่าพอผมใส่สี่สิบห้าเข้าไปแล้วเนี่ย มันงอลงไม่ได้นะครับงอลงไม่ได้ตรงที่ผมพยายามขุดดินนะแต่ว่าแต่ว่าไม่สำเร็จผมก็เลย เอียงนะฮะเอียงเอียงหา เอียงหาน้ำนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะตรงจุดนี้ ก็ ใช้ ใช้ท่อรถสองนิ้วนะครับต่อต่อ ทีแรกว่าจะใช้ท่ออ่อนหมดเลยนะครับก็ต้องซื้อราคามันก็ เมตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับสายสูบอ่อนเนี่ย มันแพงไปนะครับผมก็เลย เอ่อใช้วิธี ต่อด้วยท่อ พี วี ซี นะครับ ดูดขึ้นมานี่ก็จากน้ำ ขึ้นมาถึง เครื่องปั๊มนะครับก็ ประมาณ หกเมตรไม่ถึงหกเมตรไม่เกินหกเมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับถ้าตามสายอ่อนที่ผมซื้อมาเนี่ยสิบห้าเมตรนะครับ ถ้าวัดแบบตรงๆขึ้นไปเลย แนวขจัดเนี่ย ประมาณ เก้าเมตร นะฮะจากปั๊มขึ้นไปตรงแอร์แวร์นะครับแอร์แวร์นู่นนะครับเก้าเมตร นะฮะ ก็ถือว่า ไหลดีนะครับไหลดีแม่น้ำน่านนะครับ เพื่อช่วยบรรเทาภัยแล้งที่บ้านเรานะครับ ก็สำหรับใครที่ดูแล้วก็อยากลองทำนะครับอยากลองทำไม่ใช่ลองทำต้องต้องเอาไปทำจริงๆมันทำได้ได้ ได้หมดแหละนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้แนะนำ เทคนิควิธีการอะไรนะเอามาให้ดูสิ่งที่ผมทำเฉยๆนะครับ ก็ ให้ดูว่า ผมยังทำได้เลยนะครับ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกันผมไม่ใช่ช่าง ไม่ใช่คนมีประสบการณ์เรื่องการทำสิ่งเหล่านี้นะครับก็เปิด YouTube ดูแล้วก็ จินตนาการ ทำไปซื้อไปนะครับซื้อรอบนี้เป็นรอบที่สามนะ ไดตัวนี้เป็นไดตัวที่สองไดตัวแรกไหม้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ เป็นหมื่นนะครับกว่าจะได้น้ำขึ้นไปใช้ด้านบนนะครับ อ่าโอเคครับก็ใช้กันไปครับลองทำกันดูครับ สู้กันต่อไปนะครับเพื่อ ความฝันที่สวยงามที่เราอยากจะให้เป็นนะครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ